ตัวนักเตะที่โกงที่สุดในเกมยินดีต้อนรับครับห้ามบอกชื่อนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะรอบดึกนะครับ อยู่กับต้าเคิลคนนี้คนเดิมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วเขามีกิจกรรมเข้าใหม่ตอนเที่ยงคืนนะครับมีเวลาให้หกวันจำกัด ไอ ดี ละหนึ่งแพ็คนะครับโดย ไอ ดี นี้จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการจัดเนี่ยเขาจัดเป็น เก้าจุดเก้า นะครับ เก้าจุดเก้า คือยังไงก็คืออันนี้นะแต่กดซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะอันนี้หนึ่งแพ็คแล้วก็อันนี้หนึ่งแพ็คแล้วก็มีกิจกรรมจากกิจกรรมหลักด้วยกิจกรรมหลักก็คือกิจที่มาตั้งแต่วันที่ห้านะครับอีกสองใบนะครับก็มัวซัวตัวเหลงไปเลยรวมๆกันมึนๆนะเอาไม่รู้ว่ามีกี่การ์ดเราก็เปิดกันให้หมดเนี่ยฮะโอ้โหมีกิจกรรมหลักอีกสองใบ วันนี้ต้องรวย นะครับวันนี้บอกเลยต้องรวยนะ ขอเปิดเงิน M ก่อนแล้วกันโอ้โห อันนี้อันนี้คือเงิน M นี่พี่ไม่รู้นะกิจไหนเป็นกิจไหนนะอันนี้พี่เดานะจากอันนี้จาก กิจ เก้าจุดเก้า อันนี้จากกิจหลักใช่ไหมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนลองไปคำนวณดูเอาแล้วกัน อ่ะอุ้ยเงินพุ่งๆเลยว่ะ เงินพุ่งๆเลยอ่ะคือได้ตัวดีๆตัวหนึ่งเลยอ่ะดูดิ คุ้มว่ะเอาให้คุ้มไปก่อนแล้วกันจากสามสิบขึ้นมาอีก ห้าหมื่นล้านอ่ะตีไปห้าหมื่นบีอ่ะ เอาที่ใบ นี้บวกห้าถึงบวกแปดนะครับอันนี้บวกห้าถึงบวกแปดเช่นกันแต่มี พี ยู ที อันนี้ไม่มี พี ยู ที ปั๊บใบแรกครับ ไม่ไม่เมากูยังเย็นเช้าเฮ้ยฝรั่งเศสซีดานไปไอ้อะซียูนี้พี่ไม่รู้จริง ตัวอะไรเอ่ยโอ้ลิเบลลี่ป่ะบวกห้าโอเคโอเคถือว่า ตัวรู้จักลั่นไหมนิ้ว รอดูเด้ อย่ายูพูมาโอเคฮอลแลนด์อ๋อดุมฟรีเอาดุมฟรีก่อนบวกแปดวะ ผมบวกแปดไปอ๋อ ค่อยๆไล่ระดับ บวกห้าเป็นบวกหก ร้อนว่ะ ให้บวกแปดไม่ได้เหรอวะเฮีย คุ้มอ่ะ โอเค อี พี เอาตัวแพงๆหน่อยได้ไหมอีซักปะ ซี ดี เอ็ม ใครวะซูเชกเอาบวกแปดมาบวกแปดเอาบวกแปดหน่อยขอเห็นบวกแปดหน่อยโอเคบวกเจ็ดขอให้ได้ขอให้โดนไหม ไปนี้ ไปครับ บวกแปดก่อนแล้วกันไม่หวังเยอะ เฮ้ย วิดีโอ ซี บี ตัวอะไรอ่ะเอาบวกแปดก่อน เฮ้ยโอ้โหวิดีทำไมพลังมันน้อยจังวะ เปิดไม่ลั่นทำอะไรดี ลั่นดินี่ก็ลั่นอยู่เนี่ย ตำนานแมนยูนะเนี่ย เสียดายวะ เปิดได้บวกแปดแล้วด้วยวิดีโอด้วยแต่ว่าแม่ง อ่ะต่อไปครับ ลำดับถัดไปครับมาแล้วฮะเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับพลังมันเบาไปนิดนึงเมื่อกี้ขอพลังสักร้อยสามสิบบวกได้ไหม ขอพลังร้อยสามสิบบวกแล้วกันบวกหกถึงบวกแปดนะครับ ไป ไปแรกครับบวกแปดมา ตอนนี้ลุ้นปีไม่เท่าไหร่แล้วลุ้นบวกแปดก่อนอุ้ย วี แอล ดี โดไป อาซาโอ้โหเยดโด จี เค มาดริดกูตัวบวกแปดไป โอ้โหบวกโห เพื่อนมันมาแล้วเออโดอุดมาโดอุดมาโดอุดมาถ้าไม่บาซ่าก็โดอุดไปต่อครับ ปีใหม่ๆหน่อยปีใหม่ๆหน่อยซียูอโดอุดมา สเปนใครวะตอเลสเหรอแพงป่ะมิลานตอเลสใครอะเชฟ โอ้ เมากูไม่เมาพวกกูนั่งยันเช้า เชฟไหมล่ะมึงเชฟบะ จะหลุด ไปไป ไปที่สามครับขอยินดีต้อนรับครับสุดยอดแห่งตำนานลูกหนังครับและนี่คือตัวนี้ครับไปกันที่อิตาลีครับ ซี บี แล้วเป็นมาลดินี่ครับ มีราคาครับ มีราคาครับ รู้มือครับโอเคน้องชายเนสตาแม่งให้บวกแปดก็ไม่ได้ นะครับให้เป็นบวกเจ็ดอีกแล้วทำอะไรต่อล่ะทำอะไรต่อไม่ได้ขายอีกขายไม่ออกอีกอะไรอีก เตรียมขึ้นเขียงบวกแปดพี่ก็ว่างั้นแหละขออนุญาตใช้ปากในการเปิดแล้วกัน และใบนี้ครับ ขอดีๆหน่อยเฮีย บวกหกถึงบวกแปดขอบวกแปดหน่อย ไม่เห็นบวกแปดเลย เออ สี่ใบสุดท้ายขอเป้งๆทีนึงนี่แสนหนึ่ง ห้าหมื่นก็ได้อะห้าหมื่น เอ็ม เอ็ม มาห้าหมื่น เอ็ม ก็หล่อมากแล้วเนี่ย รอบนี้พี่จะใช้ศอก เปิด ใช้ทุกอย่างในร่างกายอะดีอะ ต่อไปนะครับมันจะเป็นการ์ดจากกิจกรรมก่อนแล้วกันเนาะเอาทีละอย่างแล้วกันเนาะเอาเป็นกิจกรรมก่อนนะ และเดี๋ยวค่อยมาเป็น เก้าจุดเก้า นะสองใบนี้เป็น เก้าจุดเก้า นะครับต่ำก็มี สิบเค อะที่ว่าใบเนี้ยสองใบเนี้ย พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับข้าเราเสมอนะ พระบิดาและพระคัมภีร์จะสถิตโอ้โห โอเคขอบคุณมากนะครับน้องชายเลโอเนล เม็ด ตอบกันเองครับเลโอเนลเม็ดอะไร รู้เรื่อง อังกฤษ เอส ที บาลงดอร์ไม่ใช่แล้วดิ เออเอ้ยหุย ได้อยู่นะ ร้อยสามสิบนะ ปกติเปิดได้ร้อยยี่สิบแปดนะเฮ้ยได้อยู่นะราคาเกือบห้าสิบล้านล้านนะเม็ดเว้นเออเม็ดยี่เอสอาร์บอกเม็ดยี่ปุสกัสก็เคยไปเยี่ยมสนามเออ เอ้ยได้นะครับ messi อังกฤษเอ้าตัวเล็กเหมือนกันเอ้ย ราคาโอเค มันลิดได้ ตีสอง rate ดีเออไหวดี ใช้ได้เอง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 เป็นนี่สวยครับพี่โอเคถือว่าเริ่มต้นได้ดีต่อไปครับเมื่อกี้เราศอกซ้ายผ่านไปเรียบร้อยต่อไปเจอที่เข่าขวา โอ้เลอัลมาดริดจากปีกซ้ายขยับเข้าไปเป็นหน้าเป้า เอส ที ยิงได้ทั้งซ้ายยิงได้ทั้งขวานะครับหม่งได้ดีมี power header วิ่งเร็ว รักษาสภาพความฟิตได้สุดยอดและชายผู้นี้ครับขอยินดีต้อนรับครับ number seven สุดยอดแห่งกองหน้าแห่งนักเตะพรแสวงชายคนนี้ครับเบอร์เจ็ดครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและไปครับหนึ่งคลิกครับด้วยเข่าขวาครับแล้วกดแล้วนั่งรอรับตังค์ครับ วิดีโอครับ อังกฤษอีกแล้วครับ เอส ที ฮะมึงฮะ ล็อกเปล่าวะ ร้อย เอ็ม เอ็ม ไงพี่สองตัวเอาตรงๆมันก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมแต่มันมันเบื่อไง คือขอถูกกว่านี้ก็ได้แต่มันเบื่อไง แต่ว่ามัน baby face สองตัวเลยเหรอ ตัวแรกได้ลุ้นตัวสองได้ซ้ำ no hand ร้อย เอ็ม เอ็ม ครับพี่สวยครับเออขายก็โอเคอยู่ได้ M อยู่เม็ดแย่ อุ้ย เขารับกันอยู่ครับน้อง ใครบอกไม่ดีเขารับกันอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวทนไม่ไหวนี่ซื้อสูงปุ๊บเดี๋ยวเราขายต่ำต่อประมาณห้าสิบล้านล้านโอ้รวยเลย เป็นจูดาส ของลีกสเปนที่เขาเรียกกันแต่ไม่มีใครด่าอะไรเยอะแยะ นะครับชายคนนี้ อยู่ทั้งเรอัลมาดริด และบาร์เซโลนาครับ ต้องบอกว่าเป็นคนที่เป็นกัปตันทีมครับ อยู่ทีมชาติโปรตุเกส นะครับขอยินดีต้อนรับครับ เรียกเขาสั้นๆว่าหลุยส์หลุยส์ เดินเดินออกมาวิ่งออกมาอย่างสง่าผ่าเผยครับหลุยส์ครับ เออ อ๋อ ปวดหัวเลยตอนนี้แป๊บนึงจูนก่อนดิอังกฤษมึงออกอะไรเยอะแยะอังกฤษเอาเบคแฮมซี ตัวแพงๆอ่ะมีไหม ซ้ายปีกขวาก็เล่นได้ จะเล่นหน้าต่ำ false nine หรือว่าหน้าตัวหลอกหน้าตัวพักบอลก็เล่นได้ นะครับชายคนนี้เล่นได้ยันกองหน้า นะครับ ชื่อฉายาเขามีว่างูเกงกอง ผมนี่ฟูออกมาเลยเดี๋ยววิ่งออกมาปุ๊บฟูออกมาเลย นะครับตำนานสามทหารเสือฮอลแลนด์ ตัวนักเตะที่โกงที่สุดในเกมยินดีต้อนรับครับห้ามบอกชื่อนะครับ เป็นไงวะน้อง โคตรคุ้มเลยเอาดีๆเอาดีๆเจ้าของ ไอ ดี พิมพ์มาได้เจ้าของ ไอ ดี อ่ะคุ้มปะ สวยจัดแพงกับโอเว่นสองตัวรวมกันหัวโล้นใครวะ มิลานตึงๆเลยเหรอ อ่ะ สามสองหนึ่งครับ อ๋อ